ธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนดวงคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหก ในเรื่องความรักค่ะ ช่วงนี้ได้ไพ่สามใบนี้นะคะ แนะนำไว้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมและรับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ความรักของคุณคุณค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจเรียกร้อง มีความต้องการเพ้อฝันในเรื่องความรักมากไปหรือเปล่าคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณอยากจะหาที่ปรึกษาหัวใจอยู่ใช่ไหมคะ คนที่คุณคิดถึงและคุณกำลังคิดว่าเขารู้สึกยังไง คนนั้นเขาอยากจะมาดูแลมาช่วยเหลือคุณอยู่ค่ะ ถ้าคุณนะคะ มีคู่รักต่างชาตินะคะ เขาพร้อมที่จะเปย์คุณด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เรื่องความรักจะเป็นโอกาสที่ดีเลยค่ะ ขอแค่ว่าคุณปรับปรุงตัวลดความเอาแต่ใจลงนะคะ แล้วความรักจะสดใสแน่นอนค่ะ แนะนำนะคะว่าช่วงนี้ให้ทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องความรักค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ